เลิกงานแล้วน้องมานี่ละมื้อนะ
ลูกบัวไปเลยพี่น้อง ดูดังเด้อ
ชวนพ่อใหญ่มาตักนี่ละ
ลูกยังย้ายอยู่จ้ะ มามาดูยาดาจะใส่ปาก ไปไหม้พร้อมอุ้ย อืมไม่ออก อืม บาน ไปจ้ะไปต่อหาเก็บเห็ดอีกจ้ะนี่นี่ มามามาดูเก็บยายจุ๋มยายจุ๋มก็เห็นเด้อจ้ะเด้อ แต่ยาดาจากเก็บ ปาด กลุ่มแรกของปีที่ดอกใหญ่ ใหญ่กว่านายาดายังสองดอกนี่ นี่คือเรียกเห็ดถ่านเด้อจ้ะพี่น้อง หอมจ้ะ กลิ่นข้าวจีหอมหอมหัวก็จะเป็นแบบนี้ อันนี้คือเห็ดพิษเด้อจ้ะ ใครเห็นก็จะไปจับแต่ต้องมัน นี่จ้ะคือเห็ดพิษ มันไม่เห็นเห็ดมันเดินยำที่เหลือแล้วนี่ตรงนี้
ไม่จุ่มเหยียบสิป้า
เพราะว่าตอนที่ว่าพูดกับป้าว่าลุงอีคานหาดีกว่า ตรงนี้ว่าตัวยืนไหม ไปเลย เห็ดกำลังขึ้นแตกก็จะจุ่มเอ้ย อันนี้ไม่ต้องโทษคนอื่นดอกใจจุกแท้ๆตั้งนี้ เพราะตอนเรายืนคุยกัน ขัดเอาพี่น้อง
แค่ค่อยหา
เออ เห็ดมันกำลังขึ้นแตกก็เลย ตั้งนี้ยายจุ่มมาแล้วเนาะ
หนูก็ย่างอ้อมเบิดแล้วหนูไปเห็นเห็ด
มันก็เองไม่ถ่ายไม่นั่งหานะเนาะ
จุ่มก็เห็นดอกนึง
มาดอกโชว์เด้อ โอ้ดอกใหญ่ซะด้วยหุ่นยายจุ๋มเห็นจ้ะ เห็ดขึ้นใหม่มันก็หายาก
การกินเลิกงานบ่ายสามมีเรื่องของหัวหน้าออกนี่
อืม
หัวหน้าก็ใจดีเด้
อืม
เรียกตุ้มเป้หมดเลย
เนี่ย
ยายจุ่มก็
ยายจุ๋มกะกัก พี่น้อง ค่อยๆเก็บไปจะหาไปแล้วนี่เนี่ยตรงนี้แล้วก็ไปแล้ว สามดอกหน่อย ดูตะกร้ายาดาวพี่น้องไอ้เนี่ยไหม
สวยจ้ะ
อืมจะค่อยเก็บออกตาฟังไป นี่เจอ กำลังคืนนี้ไหมก็มีแต่ยังไม่เอาคัดเอา คัดเอาดอกพอเอาได้เนาะจ้ะเนาะ ตะกร้าไอ้เนี่ยเก็บโทรศัพท์เครื่องนึงเลยแหละว่าจะถ่ายคลิปลง YouTube ลงนอน อะไรไม่สะดวก อะไรเอาเครื่องเดียวนี่แหละถ่าย ลงตั้งไม่ไกลหรอก มาจ้ะดูทดดูไปก่อนด้วยพี่น้อง มองดีๆด้วยจ้ะทุกคน ทะลุยาทุกอะไรนี่จ้ะ ทะลุไปเลยเนาะจ้ะเนาะ มันที่ได้เฮ็ด <laughs> มองทะลุไป นี่จ้ะ เป็นดอกนั่น มันเขี่ยไม้ออกมาเจอตรงนี้อีก โอ้ยแตกเลย โอ้ยยังไงเนาะ ป่าลกเฮ็ดป่าดาวไม่รู้ญาติดาวอยู่จ้ะ ป่าที่ลกอย่างนี้แหละ จ้ะ ร้อยคนมาหาแล้วแหละ แต่ก็เหลือตาอยู่ แต่คนหาแหลกไปเลย กินข้างหลังยาดาวนั่ง เต้มีแต่รอยคนเขี่ย รอยคนมาเอา แต่ว่ากัดเนาะโชคใครโชคมันจ้ะ ดอกแตกก็ไม่เอาไม่ได้หรอกจ้ะไปไม่รู้รอยคนรอยเก่งหรือกวางเลยแตกไปเลยนี่ นี่จ้ะ นี่จากตรงนั้นมาแล้วมาที่ นี่ดอกงามอยู่ ตรงนั้นขาว น้อยๆบานๆ เป็นดอกงามอยู่โอ้เพชรรุดมือ จ้ะตาก็มองดูเก่งดูกวางได้จ้ะป่านมีเก่งมีกวาง นี่ก็เฮ็ดน้ำหมากดอกใหญ่อีดอกนึงด้วยจ้ะ ก็ไม่เอาคือเก่าดอกมันใหญ่คักอยู่ หลายเห็นดอกน้อยมานี่แต่เอาไม่รักดอกน้อยพูด แหวกออกดูก็เห็นดอกนี้อีก เอาแต่ดอกใหญ่มันมาจ้ะเด้อ ค่อยๆหาไปนี่ดิจ้ะ เฮ็ดปีนี้มันป่าไม่มันไม่เยอะ เฮ็ดไม่เยอะ จ้ะเห็นไหมดินไอ้ยามันขึ้น ดอกไปดูดอกเยอะโอ้ดอกเดียวดอกใหญ่เด้อ อืมดอกเดียวแต่ดอกใหญ่จ้ะ เดียวแต่ดอกใหญ่อยู่ งามอยู่นะ นี่จับทุกคน อืม เดินมาเก็บเหยียบ ดอกนี้ดอกใหญ่อยู่นี่ใหญ่คักอยู่ ประมาณนี้จ้ะ ดอกเดียวโคโลเลย อืม คักคักคักเดี๋ยวให้ดูตรงนี้ พี่น้อง เฮ็ดถ่านเห็นมากก็หลายดอกแต่มีดอกนี่ที่ ยัง สดๆอยู่ นี่จ้ะนี่เด้อจ้ะคือเฮ็ดถ่าน หอมจ้ะหอมหอม นี่จ้ะก็จีหอมหอมดอกเฮ็ดถ่านก็หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้ นี่คือเรียกเฮ็ดถ่านเด้อจ้ะพี่น้อง หอมจ้ะ กลิ่นข้าวจีหอมหอมหัวก็จะเป็นแบบนี้ นี่ต้นมันก็จะเป็นแบบประมาณนี้จ้ะนี่เฮ็ดถ่านนอร์เวย์ นี่จ้ะ พี่น้องยายจุ๋มเดินมาเห็นยาดาจะถ่ายคลิป พอได้โชว์นี่ นี่อีกจ้ะนี่นี่ มามามาดูเก็บยายจุ๋มยายจุ๋มก็เห็นเด้อจ้ะเด้อ แต่ยาดาจากเก็บ ปาด กลุ่มแรกของปีที่ดอกใหญ่ ใหญ่กว่านายาดายังสองดอกนี่ อืมชื่นใจเลยแกจ้ะ จุ๋มจะอีกสองดอกจ้ะ ดอกใหญ่พร้อม อืม โอ้กันเก็บ ยาดาวยืนคุมเก็บให้สะอาดได้ให้เกลี้ยงได้ โมโหได้ <laughs> ให้ยายจุ๋มเก็บ
ไปฮอดบ้านก็ไปนั่งตัด
ทำอยู่บ้านนั่นอยู่นี่มันนั่นเนาะ
ตอนนี้เอาอย่างเดียว
นี่จ้ะเดินลงมาปวกมาก็ดูจะขึ้นก็ขึ้นไปไหวไหมไม่เห็นดอกนึงนี่ แกเหนื่อย เป็นภูมิแพ้อะไรเด้อพี่น้องเอ้ย จะกินเอไม่กินปลา เอาละที่นี่ แต่จำนะจำนี่นั่นแหละหนูไปเฉยแหละ ยายจุ๋มเห็นจะดึงมาหายายจุ๋มกันจ้ะ สี่ดอกด้วย อืม เหลืองทั้งหมดมันแม่
ดอกน้อยๆบ่กล้านับมัน
นี่นึกว่าไม่ต้องเอามัน
น้อยโพด บ่เอาจังได้
เฮ็ดคือกันแมวนี่
มาฮอดปานนี้เลย โอ้
โอ้เสียงหอบพี่น้องเอ้ยเดินลงปวกจ้ะ มาดูหม่องเคยเก็บได้ตั้งดอกนึงเลยนี่ หมูก็ไม่ใช่ดอกเยอะแหละ ดอกไม้โอ้ย ดอกยังถูกแล้วก็แม่เอาดอกมันน้อยรถ อีแต่หลายคน แต่ก็ ยายจุ๋มดอกใหญ่ไหมดูเด้อ หุ่นงามพร้อม อยู่ข้างกันจ้ะ นี่ยาดาวเอาทั้งนี้ นี่จ้ะพี่น้องเหลือตาเขาเด้อจ้ะเด้อนี่ไม่ใช่ว่า ไม่เหลือตาเขาจ้ะนี่ เก็บก่อนเนาะ มามามาเก็บเพชรกันยายจุ๋มก็ยาดาวเด้อจ้ะพี่น้องนี่ ดอกใหญ่งามๆแต่ตะกร้าวันนี้ก็ตะกร้าลูกมึงมา ไอ้เนี้ยคือเก่า ทำกับบ้านจ้ะ โอ้ยน้ำมูกไหลเฉยเลยพี่น้องเอ้ย แมงกับพ่อแมง แบบนี้แหละอย่าตาฟัง ดูด้วยทุกคน ตีนยาดาว นี่เฮ็ด นี่เราก็เก็บ เราก็เก็บไปนี่ ตัดไปปะ แต่ระวังเด้อจ้ะเก็บเฮ็ดก็ได้ใครเก็บเฮ็ดในทุ่มเสือนะคิด ก็ทุ่มเสือนี่ระวังเด้อจ้ะเก้งกวง แต่มันจะมีลูกอ่อนไหม แฟนย่าดาวว่าหมู ไปวิ่งแล้วเขาบอกว่ากวงเด้อ ดอกมันก็ขาใหญ่ดีจ้ะจ้ะ เห็นแต่ละดอกก็ขาใหญ่ด้วยนะจุ๋มเนาะ นี่แล้วก็เก็บไปแต่เฮ็ดมันกำลังขึ้นมันก็จะขึ้นตามก้นไปเรื่อยไม่ต้องกังวลจ้ะเก็บไปเถอะแต่ละดอก ย่าดาวไม่ตั้งกล้องด้วยจ้ะย่าดาวเดินเก็บเองเอา อุ้ยตกใจคุณกูยายจุ๋ม เนี่ยได้ยินเสียงแก๊กๆเลยมองหากลัวตกกำลังตกใจกลัวกวงไง จ้ะพี่น้องตกใจเสียงหมูกันเองหมูกันเดินมาข้าง แต่ทีละดอกสองดอกก็พอได้เพิ่มกันไปจ้ะงามอยู่ ดอกเห็ด ต้องสังเกตดีๆเด้อจ้ะเด้อนี่เขากำลังขึ้นแบบนี้จ้ะนี่ นี่ ต้องค่อยๆจ้องเฮ็ดหาเฮ็ด นอร์เวย์ทางเหนือนี่ นอกจากมันมากจริงๆยังจี เห็นขึ้นระดุมระดำ นี่ก็ถือว่าหลายเด้อจ้ะเด้อ <laughs> สำหรับมันขึ้นใหม่งี้เนาะ ทางนอร์เวย์ทางทางเหนือนี่ทางเมืองทุ่มเสือยาดาวอยู่นี่ปีนี้ฝนมันไม่ดีจ้ะ แล้วปกติโอ้ยอีกโอ้ยพี่น้อง ปกติมันก็ ปลายเดือนสิงหากลางเดือนสิงหาได้จ้ะเฮ็ดขึ้นทางนี้ เฮ็ดมันปูนา ก็จะขึ้นนานี่แหละจ้ะ ประมาณนี้ ก็จะได้ประมาณนี้แหละ มาเฮ็ดแถวนี้ก็ระแวงคือกันไหนไหนจิเก้งกวางไหน คนมาผูกคอตายแถวนี้ มาคนเดียวก็เสียวข้างหลัง ต้องมีหมูมาจ้ะ ต้องมีหมูมา ยายจุ๋มไม่กลัวผีกลัวหัก มาเป็นมะนากัน
เอาแค่คุณนะคะ คุณแป้งมองอยู่
ไปทางไหนก่อนชี้ดู
ย่างไปให้หน่อย
เอาฟังกันก่อนโอเค
มาให้มัน
อือฮึ ชี้บอกนากันจ้ะ ตกใหญ่อยู่จ้ะ ตกใหญ่อยู่ ขาใหญ่ดีอยู่ ใส่ไป นี่จ้ะทุกคน นี่ดอกล้างขึ้นได้เฮ็ด นี่จ้ะนี่กลุ่มก้อนอยู่นี่ นี่เก็บไปนี่จ้ะเดี๋ยวไปเก็บทางนี้เนาะ นี่จ้ะ เก็บทางนี้ก่อนนี่ กันเป็นกลุ่มเป็นก้อนนี่ โอ้ย เก็บยาก ดอกก็ไม่เอาแล้ววะนี่ อือฮึ ต้องแบกกวงกันเด้อ เอาไม่ได้ยังไงเนาะ เก็บกันทีนี้ แบกไปแล้ว มันอยู่ใต้ยามขึ้นใหม่ อืม มันถูกฝนมันละลืมไตจ้ะ มันก็เลยขึ้นไม่ได้นี่มานี่ <laughs> ตาลายแล้วเรียจุ๋มบอก เอาเลยเอาเลยเลยตามสบาย นี่จ้ะหนึ่งเราก็เหยียบมาเนี่ยเอาไม่ได้เจ้าของรู้ไงรู้นี่ เอาซะเถอะเจ้าของเหยียบตก นี่จะมานี่จ้ะ จ้ะนางเก็บในกี่กันแล้วเห็นอีกหมู่นึงนะ ก่อนนี่ ก่อนนึงก่อนนึง อยู่ข้างทางเดินแล้วนี่ แล้วคนเดินไปแล้ว นี่จ้ะ นั่นจ้ะ เดี๋ยวหลายคันละเด้ จ้ะแล้วเห็นดอกมัน ดอกมันจ้ะดอกก็เห็นมาเห็นดอกหน่อยเอาซะเถอะโอ้ยดอกหน่อยจ้ะล่ะ เอาคือเก่าแล้วก็เอาไปเหลือไว้ เหลือไว้ก็เราเอาโอ้พี่น้องอยู่คักไหมตะกร้าตั้งเมื่อกี้ ตะกร้าก็ก็เจ้าของแย่งเฮ็ดเจ้าของสุกเฮ็ดเจ้าของเอง ตะกร้านั่งตั้งทับเมื่อกี้ด้วยจ้ะ โอ้ย โอ้ขาใหญ่พี่น้อง ขาใหญ่กันทุกคนเฮ็ดมันปูด้วยจ้ะเด้อ ขาอย่างใหญ่ ตื่นเลย เก็บเองก็ยังตื่นเองขามันใหญ่แต่พ่อเจ้าของสุกไว้นะแม่ ขามันใหญ่ ป้า ไม่ จะหาตรงนี้สักคน อุ้ยสุดแค่เจ้าของเองอ่อนดอกมัน แต่ขาใหญ่ก็จะเอาแล้วเนาะ ขามันใหญ่ดีจ้ะ พัดนี่หวานจ่วยมันเป็นแกงนี่เนาะ ขามันใหญ่ดี จ้ะ มันก็สุกไป สลายโคก จะเขาเรียกอะไรเด้อแต่ยาดาวเรียกสลายโคกจ้ะ ดอกใหญ่ดีเนาะ โอ้มีดอกไม้พร้อม เก็บเก็บเก็บ โอ้ ช็อตนี่พี่น้อง ทุกคนดูด้วยจ้ะช็อตนี้ ขาเห็ดดูจังหู แน่ใจนี่ว่าขาเห็ดเนาะ ป๊าด อืม อืมนี่จ้ะ กำลังขึ้นเห็ดกำลังขึ้นดอกกำลังขามันอ้วนดีนี่ ไม่ทันใหญ่แต่ว่าขามันอ้วนก็เพราะเอา เห็ดมันไม่ทันบานด้วยจ้ะเห็ดขึ้นใหม่ นี่ดอกคัดจันเหนียวเก็บไว้ ให้มันขึ้นใหม่ต่อ ดอกหน่อยเอาไม่ได้ไว้เยอะ มันใหญ่ไปเอาไป ไม่พูด ลูกบัวเบลือพี่น้อง
เลิกงานแล้วน้องมานี่ละมื้อนะ
ดูดังเด้อ
ชวนพ่อใหญ่มาตักนี่ละ
ลูกยังย้ายอยู่จ้ะ อู้เดี๋ยวขยายให้ดู ลูกเออภาษา ไทยเขาเรียกอะไรยายายจุ๋มบลูเบอร์รี่นี่ ภาษานอดไม่ใช่นี่ ภาษาไทยเขาเรียกอะไรเนี่ยแบล็คเบอร์รี่นี่บูลลี่บูลลี่ใช่เนาะ พี่น้อง มาเด้อมาเด้อเด้อ แล้วยาดาวจะพาใส่ปาก โอ้โหดูดูดู มาหาเก็บเห็ดเด้อจ้ะเก็บนี่ใส่ปาก มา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 ลูกดอกน่ะ อืมเอาเต็มมือเลย ไม่ร่วง มามาดูจ้ะดาวจะใส่ปากให้ดูจ้ะ นี่จ้ะลูกมัน โอ้ยใส่ปากไปนี่เนาะมามามาพี่น้อง มาเด้อมาเด้อนี่ ลูกเอเบอร์รี่บลูเบอร์รี่นี่ โอ้ อืมหวานหวาน หวานอมเปรี้ยวนิดๆอืม มาทำหาเก็บเพชรจ้ะเต็มตะกร้าอ่ะ ให้ดูลูกบลูเบอร์รี่นะจ๊ะเนาะ จะแกะเอ้ยบุ้ย อืมอยากมาตักเออ น่ะ พี่น้องมีแต่ลูกใหญ่ๆตรงนั้น อืมเก็บใส่ปากพี่น้อง มามามา เก็บใส่ปาก มาจ้ะ ปากปาก ไปไหม้พร้อมอุ้ย อืมไม่ออก อืม หวาน ไปจ้ะไปต่อหาเก็บเห็ด อันนี้คือเห็ดพิษเลยจ้ะ ใครเห็นก็จะไปจับไปต้องมัน นี่จ้ะคือเห็ดพิษ เขาว่าเห็ดพิษแต่ว่าเขาว่าไปทำอะไร พวกส่วนผสมทำ ยาหลายใดดูยาดาก็ไม่รู้เนาะนี่จ้ะคือเห็ดพิษจ้ะพี่น้อง นี่ จะไปจับจะไปเตะไปตองเขาเนาะจ้ะเนาะ นี่เด้อจ้ะพี่น้อง ทุกคนให้ดูไปตัวอย่างเฉยๆจ้ะ ประมาณเนี่ยยาดามาหาเก็บเห็ดกันเลย มาทำคลิปเห็นเอเห็ดพิษกันมาบอกพี่บอกน้องอยู่ใกล้แล้วก็ไม่ต้องเก็บมันดอกจ้ะโอเคเนาะจ้ะไปต่อกันเด้อจ้ะ